สองตัวมาเดินเล่นหน้าบ้านค่ะ เดินอยู่นานเลยค่ะ ทำอะไรนะ Hello, hello, two birds. Two birds are walking. Hello. บรรยากาศยามเช้านะคะ ที่หน้าหอพักคุณครูค่ะ Hello, two birds. ตอนนี้กำลังจับตาดูนกสองตัวนะคะ ไปไหนกัน Where are you going? หากินอีหยังเนาะนี่ Hello, hello, two birds. กำลังดูพฤติกรรมนกนะคะ พฤติกรรมนกสองตัวนี้จะไปไหนทำอะไร Hello, two birds. Hello, hello. โอ้ มารวมฝูงกันละสี่ตัวค่ะ มีนกเอี้ยงด้วย สามตัวสี่ตัว บินไปแล้วหนึ่ง ดูว่ามันหากินอะไรนะคะ ข้างบนก็นกเกาะสายไฟค่ะ ข้างล่างก็นกหากินที่พื้นค่ะ Hello, hello, hello. กินอีหยังเนาะอ๋อกินแมงเม่า นกกินแมงเม่า เนี่ยมีแมงเม่าเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นกกินแมงเม่า It is eating แมงเม่า เนี่ยอ่ะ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 ตามเลยค่ะ แมงเม่าหนึ่งตัวนะคะอ่ะกินไม่ได้ อ่ะ พยายามจะกิน อ่ะ กิน เนี่ย กินแล้ว นกกินแมงเม่า แต่ยังกินไม่ได้ เพราะแมงเม่ามันเดินอยู่ อ่ะ แมงเม่าก็บินหนีแล้ว นกก็เลยอดกินเลย อ๋อ มาหากินแมงเม่านั่นเอง รู้คำตอบแล้ว รู้คำตอบแล้ว เพราะว่าตอนกลางคืนเปิดไฟแล้วมีแมงเม่านะคะ แมงเม่ามันก็จะบินลงไป บางทีปีกมันก็หลุด บางทีก็ตาย นกก็มาหากินแถวนี้ค่ะ หากินแมงเม่า เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อ๋อมากินแมลง หากินแมลง นกกินแมลง Birds are eating insects. กินแมลง นะคะ ยังไม่ไปไหน หากิน บินเกาะที่ริมรั้วบนรั้ว จะไปไหนต่อจ๊ะ มาอีกตัวหนึ่งเป็นสองตัวอ่ะไป มาแล้วก็ไป อ่ะไป บินข้างบนลงข้างล่างค่ะ นกเนาะ Two birds ขึ้นขึ้นลงลง อ่ะนกสองตัวนี้ยังไม่ไป ยังหากินแมลงอยู่ Two birds. Two birds are walking. บ้านคุณครู สวรสที่ปลูกเลื่อยยาวเลยค่ะ นะสวรสคุณครูปลูกสวรส ตอนนี้กำลังเลื้อย ธรรมชาตินะคะที่บ้านคุณครู ต้นแคดอกแค กำลังขึ้นนี่สวรสค่ะ แล้วสวรสก็เรื่อยขึ้นบ้านครูค่ะ เรื่อยมาเลยนะคะ เรื่อย ยอดสวยนะคะ บรรยากาศบ้านสวน ไหนล่ะนกไปถึงไหนแล้วอ๋อยังไม่ไปไหนอีก ยังเดินต๊อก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 อยู่เลยแสดงว่าแมลงกินยังไม่หมดเนาะ เนี่ยมันก็จะได้กินเรื่อยๆนะคะ มดนกกินแมลง They are eating insects. โอเคนะคะ บายละ มาอีกตัวหนึ่งนกเอี้ยงนกเอี้ยงนกเอี้ยงเกาะที่รั้วนะคะแล้วก็บินไปละ บินไปบินมาอย่างนี้ค่ะนกเต็มเลยค่ะ เยอะมากนกสองตัว Two birds ตรงนู้น over there. Two birds over there. นกสองตัวอยู่ตรงนู้น เห็นไหมคะสองตัว บินไปแล้วค่ะ บินไปหนึ่งตัว มาดูนกสองตัวนี้ต่อนะคะ ไม่ไปไหนเลยค่ะ ไม่ไปไหนเลย โอเค คุณครูหิวแล้ว จะไปทำกับข้าวแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย two birds.